วันนี้ร้านค้านำเทอร์โมมิเตอร์ติดตู้แช่สำหรับตู้แช่ตู้เย็นนะคะ ตั้งแต่ ลบสี่สิบถึงยี่สิบเจ็ดองศา แล้วก็ ลบสี่สิบถึงแปดสิบองศาฟาเรนไฮต์ตัวนี้จะมีความถูกต้องอยู่ที่บวกลบอยู่ที่หนึ่งองศาสำหรับทั้งการอ่านเซนติเกรดแล้วก็ฟาเรนไฮต์ส่วนวัสดุเนี่ยที่ทำมานะคะ ตัวนี้เป็นพลาเอ่อสแตนเลสสตีลส่วนตัวนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส ใช้งานง่ายค่ะ ใช้งานได้ทั้งในครัวเรือนแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรม ทั้งตู้เย็นตู้แช่ ที่ต้องการควบคุมอุณหภูมิให้มั่นคงแล้วก็เหมาะสมอย่างเช่น ตู้เก็บแช่แข็งผลิตภัณฑ์ยา พวกนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเขาจะมีคลิปให้หนีบสองตัว ตัวนี้จะเป็นคลิปสำหรับหนีบ เวลาที่เราต้องการหนีบอาจจะเป็นตู้เย็นหรืออะไรคล้องไว้ได้ มีรูเจาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะแปะหรือว่าเจาะวางไว้ข้างนอก ส่วนตัวนี้สะดวกมากเขาออกแบบมาก็คือ ออกแบบมาในเรื่องของแนวนอน เพื่อไม่ให้กีดขวางการจัดเก็บในชั้นตู้เย็นหรือตู้แช่ได้ นี้น้ำตัวนี้มีน้ำหนักเบา น้ำหนักอยู่ที่ สามสิบห้ากรัม แล้วก็ความยาวอยู่ประมาณ ห้าจุดสอง นิ้ว กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ตัวนี้เอ่อออกมาคือออกแบบมาให้เป็นเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการเก็บรักษาอาหาร ผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าตู้แช่จะมีอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป แต่ตัวนี้จะมีทำให้เราเห็นได้ว่าอุณหภูมิตัวนั้น ขณะนั้นมีอุณหภูมิเท่าไหร่ เพื่อดูความแม่นยำในการรักษาอุณหภูมิ ตัวนี้มีขนาดเล็กน้ำหนักเบาแล้วก็ติดตั้งง่ายใช้งานง่ายนะคะ ตอนนี้ที่ร้านจัด flash sale อยู่ถ้ายังไงรบกวนกดสั่งซื้อได้ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะคะ